สวัสดีครับ ผมเอกราชครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายของทางโชว์รูมอีซูซุแสงฟ้าสาขาบางบัวทองครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำเจ้ารถข้างๆกันนี้ก็จะเป็นตัว X Series ครับ Speed Cab 4 นะครับ 1.9 นะครับ LDA นะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับรายละเอียดรถรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นรุ่นของตัว X Series นะครับ Speed Cab 4 1.9 LDA นะฮะสีรถรุ่นนี้จะมีให้เลือกอยู่ 2 สีคือสีขาวแล้วก็สีดำ ส่วนราคาเนี่ยฮะอยู่ที่ 1,819,000 บาทนะครับ สีขาวส่วนสีดำบวกขึ้น 7,000 บาทนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของตัวรถนะฮะ เริ่มจากด้านบนตรงนี้เลยก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ X Series นะฮะ แล้วก็จะมีคลิปตรงนี้ นะครับ เป็นสีเลือดหมูนะครับ ตรงนี้เป็นสีเลือดหมูนะครับ แล้วก็ โลโก้แดงครับ ตรงโลโก้สีแดงนะครับ แล้วก็ส่วนชิ้นตรงนี้ก็จะเป็นสีเลือดหมูนะครับ สีเลือดหมู ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีเลือดหมูเหมือนกัน แต่บังเอิญว่ามันโดนแสง แสงอาจจะมีเพี้ยนไปบ้างนะครับ แล้วก็ Kevlar ครับ ชิ้นนี้เหมือนเดิม ตัว Kevlar นะครับ จนชิ้นล่างตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ ให้ความสปอร์ตนะครับ ไฟด้านหน้านะครับก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ by LED นะครับ เป็น LED นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโคมโปรเจคเตอร์ ตรงนี้ไฟตัดหมอกครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ สเกิร์ต ชิ้นหน้านะครับ ส่วนล้อแม็กตัวนี้อยู่ที่ขอบ 16 นะครับ เป็นสีดำล้วนนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้สีแดง สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น4ประตูนะครับ พอมาดูด้านท้ายครับ โฉม 2022 นะครับ ที่ผมย้ำตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ กันชนท้ายจะเป็นแนวสไตล์อย่างนี้นะครับ เป็นแนว จะไม่มีกันชนท้ายให้ขึ้นไปเหยียบนะครับ อันนี้ก็จะดูสปอร์ตดูสวยงามนะครับ ให้ดูใกล้ๆนิดนึง เป็นลายรังผึ้งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar นะครับ กล้องมองหลังครับ แล้วก็สติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ แล้วก็ลายตรงนี้ก็จะเป็นสี เลือดหมูเหมือนเดิมครับ นะฮะ X Series นะครับ ด้านท้าย มาด้านข้าง นะไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าครับ แผงข้างครับ มันก็จะเป็นสี แดงนะครับเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ ส่วน ภายในตรงนี้ครับเลื่อนใหม่ นะครับ โลโก้สีแดงครับแล้วก็มงไทย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ หน้าจอขนาด7นิ้วครับพร้อม กล้องมองหลังขณะถอยจอดครับ แอร์ครับแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดครับเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ ส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นสี ดำแดงครับ นะฮะให้ดูลายใกล้ๆอีกทีหนึ่ง เป็นสีดำแดงนะครับ ดูสปอร์ตสวยงามนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับ โลโก้นะฮะโลโก้ที่หมอนนะครับเป็นตัว X นะครับ สวยงามนะครับรถรุ่นนี้ก็อย่างที่ผมย้ำตั้งแต่แรกนะครับก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับผม มี2สีสีขาวกับสีดำทั้ง2สีเป็นรุ่นยอดฮิตนะฮะทั้ง2สีเนี่ยเป็นสีที่ขายดีทั้ง2สีเลยนะครับแล้วก็ คันนี้ฮะลูกค้าก็ได้ทำการจองแล้วก็จะรับรถในอีกประมาณสัก2วันที่จะถึงนี้นะฮะก็ผมก็เลยมารีวิวให้ เพื่อนๆในแฟนเพจได้ชมกันก่อนที่จะลูกค้าจะรับมอบนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตามในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ